คนเจองูสิงนี่ตัวเบ้อเร่อเลย มันติดไม้หรือไงออกไปได้ออกมาแล้ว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  ออกมาแล้วจะช่วยมันออกมาเฮ้ย เฮ้ย ติดหรือไง ติดครับ ออกไม่ได้เนี่ย เอา ดิ้นใหญ่เลย ติดกิ่งไม้ครับ ติดง้ามไม้โอ้โหมุดเข้าไปออกไม่ได้ เฮ้ย ออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วครับ เอาติดครับหัวติด โอ้กำลังกินอะไรอยู่กินอึ่งอ่างครับ นี่ กินอึ่งอยู่ โอ้ ดุครับดุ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  ดุครับ ดุครับกำลังกิน งูสิงครับงูสิง ตัวเบ้อเร่อ กินกบกินอึ่ง นี่ครับ ใหญ่